สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตุ๊กตาผีสิงครับ เฮียนครับ FC เฮียนเนาะ ตกแรงมากนั่งห้องไห้ครับอยากกินนมกับแม่ครับ FC โอ้ยเว้ามากกับคนคิงลุกครับเนาะ
แม่เพิ่นเอามาถิ่มซั่นบ่
เพิ่นเอามาถิ่มไว้ครับ
โอ้ยจะได้
เพิ่นเอามาถิ่มไว้ครับแต่งวดที่ผ่านมาครับ 9191 ครับ แต่งวดวันที่ 16นี่แห้งจ้าครับทีมงาน
สวัสดีพ่อแอมค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ตังสวัสดีครับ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 ผมครับสวัสดีครับ ครับผมเนาะ
ก็บ่แอมผ้ามาใส่กว่าเดียวนี้
ตุ๊กตาผีสิงครับ
บ่าวแอมสวัสดี
สวัสดีครับพ่อเทืองครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
งวดที่ผ่าน
บุญธรรม
มาได้ตัวใดคะ
สวัสดีครับ งวดที่ผ่านมาได้91ครับ
91ค่ะ
งวดที่ผ่านมาได้91ซั่นบ่
แม่นครับผม
ค่ะ
มางวดวันที่16นี่ครับอาจารย์เพิ่นมาครับ
สวัสดีครับบ่าวแอม
สวัสดีครับบ่าวแต้มพารวยครับครับสวัสดีครับ
จะขยับไปเบิ่ง
เนาะ
ไปเบิ่งตุ๊กตา
นี่ครับตุ๊กตาครับ FC
โอ้ยเป็นศักดิ์สิทธิ์แห่งเด้อค่ะนี่
มีตัวเลขอาจารย์เพิ่นมาส่งเอาแล้วครับงวดนี้ครับ
สิงเด้อครับ
ครับ
พี่น้อง FC เอ้ย
ปู่เพิ่นมาเฮ็ดเอาเป็นพระ
ค่ะ
เป็นพระอาจารย์เพิ่นมาเฮ็ดเอาครับ FC แต่บ่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเด้อครับ
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้3ตัว2ตัวครับ แล้วก็ธูปหลวงปู่เพิ่นเอามาให้นํครับ FC เนี่ยกำลังจุดอยู่นี่ครับ
ค่ะ
สิเป็นตัวใด
เสือเพิ่นเป็นหยังคะหนังคือมีแต่
เสือนี่เสือนี่เอาผูกวิญญาณไว้ครับ
โอ้ผูกวิญญาณ
ผูกวิญญาณไว้ เพราะว่าคันถ้าเอาตะกรุดออกนี่เพิ่นสิออกอาละวาด
ค่ะ
โอ้
แม่นครับสิออกอาละวาดไปกวนเลยครับ ไปกวนชาวบ้านไปเฮ็ดให้สิ่งของต่างๆนะครับ
ค่ะ
นี่เสือสองตัวครับทั้งคุณสังเกต
อาจารย์เพิ่นผูกตะกรุด
ผูกไว้ครับ เป็นเสือสมิงครับนี่ ครับนี่
ค้างไว้
ครับขังไว้ครับ
แล้วก็ให้
แสดงว่าคนดูร้าย
ตุ๊กตาพี่ดีนี่บ่ให้ไปไสบ่
บ่ให้ไปไสนี่อันไปกวนชาวบ้านน้ำอุ้ยเว้ามากกับคนชิงลูกนี่ครับนี่
ผีสิงบ่ครับ
นี่ครับนี่
ไปหลอกไทบ้านบ่
แม่นต้องเอา ของขลัง ห้อยคอไว้
ล็อกคอไว้
ล็อกไว้เลยครับ FC
ค่ะ
กลางคืนมาห้องไห้ ห้องไห้เลย
โอ้
ครับ พุ่นอันนั้นก็เสือเพิ่นสังเกตมั้งครับมีตะกรุด ใส่ในข้อไว้เสือสมิงครับ เสือสมิงสองผัวเมีย
เป็นตะบกล้ามาผู้เดียวเนาะแถวนี้เนาะ
ครับ อันผู้เพิ่นมีโชคก็เอาของมาถวายเอาสูทเสื้อผงเสื้อผ้าแน่
ตรงนี้เป็นศาลหยังบ่เปล่าแอมตรง
อันศาลปูดำครับ
ศาลปู่ดำ
ครับ ปูดำค้ำคูณ
โอ้นี่
ครับ ปูดำค้ำคูณ
ปู่ดำคำคูณ
ครับ
โอ้บ่ค่อยบ่เห็นเลยบ่ฮู้
ปูดำค้ำคูณทั้งๆนี่ครับ
ปู่ดำค้ำคูณว่าซั่น
ครับ
ปูดำค้ำคูณนะคะ
เห็นบ่เนาะพี่น้อง
บ้านเลขที่197
197ครับบ้านเลขที่
ศาลปู่ดำ
แต่งวดที่ผ่านมาก็ให้91ครับ
โอ้
เข้ามาตลอด
มีครูบาอาจารย์เพิ่นมาเอาแล้ว
มาเอาแล้วครับ มาเอาแล้วครูบาอาจารย์หลวงปู่เป็นพระครับ แต่บ่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะครับเนาะ
เพิ่นมานั่งขอเอา
ครับนั่งสมาธิสื่อกับดวงวิญญาณ ต่างๆหมองนี้เป็นติดป่าช้าครับ
เนี่ยเขาก็สิได้มันจะใส่แต่เพิ่นอยู่ไสบัดนี้
เพิ่นเขียนไว้ให้แล้วครับนี่ครับ
โอ้เพิ่นเขียนไว้ให้แล้ว
นี่ครับนี่ในจานนี่ครับ
โอ้
ให้ไว้แล้วครับต้องให้ FC เบิ่งเลยครับแอดมินเบิ่งเลยครับ
งวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ให้
ครับ
91บ่
หางเดียวครับ91หางเดียวเลย
ค่ะ
91หางเดียวเดียว
ครับเม็ดเดียวตัวนี้งวดนี้
416
งวดนี้ให้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวครับ
ค่ะ
ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ทำพิธีจังไดเอาค่ะ
เพิ่นนั่งสมาธิสื่อสารกับดวงวิญญาณ
ค่ะ
ครับเพราะว่า
สื่อสารกับตุ๊กตาผี
ตุ๊กตาผีสิงนี่แหละครับตุ๊กตาผีสิงนี่ครับแล้วก็กับปูดำ
ผีสิง
ครับแต่ส่วนมากนี่สิเป็นตุ๊กตามาบอก
ตุ๊กตา
ครับ
จากตุ๊กตาผีสิง
แม่นครับแม่นครับแล้วก็ปูนี่ส่วนมากนี่เพิ่นจะบ่ค่อยบอกแต่งวดนี้ปูเพิ่นให้สามตัว
อืม
ครับ ตุ๊กตาผีสิงให้สองตัวนี่ครับ
โอ้อันนี้ว่าตัวเลข
แม่นครับ
คูณเพิ่นให้สาม
ครับ
ตัวใดเนี่ยครับ
นี่ครับ
ได้แล้วพี่น้อง
สองตัวนี่41 41ครับสามตัวนี่654
41แล้วก็654
ครับผม
41
เห็นบ่ครับ
นะคะ
เป็นไผก็บ่แอมมานั่งเพิ่นมาเขียนไว้
ปูครับปู
ปู
ครับเป็นพระอาจารย์ครับ
เพิ่นเคยมาเอาหลาย
แม่นครับแม่นเอามาเอาหลายงวดแล้วครับ
เขาจะงวดติดแล้วบ่แอม
เข้ามาในหางวดติดครับ
งวดที่ผ่านมานี่
ได้91ครับ
91
ครับ
91ตรงๆนะคะ FC
นี่ครับ
งวดนี้ 41654 16 กรกฎาคม
ครับ
2568
ปูอยู่ทางอำเภอโขงเจียม
อืม
ครับ
91เข้าเต็มๆ
เอาครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ
เป็นหยังก็เสือสมิงนี่เพิ่นจะเอาของข้อไว้เนี่ย
เอาคล้องข้อไว้เพราะว่าดุร้ายไปหากวนคนกวนนั่นกวนนี่นะครับกวนสิ่งกวนของนี่เป็นเสือสมิงครับนี่
กวนไท พร้อมแม่นบ่
ก็เลยล็อกดวงวิญญาณไว้ครับ
คันแม่นเสียอีหลีก็สามารถล่ามไว้บันซะ
แม่นครับลามไว้พุ่น
สองโตคุณเด้พ่อเทือง
ทั้งพุ่น
บ่สองตัวบ่
ครับ
ข้างพี่ก็
โอ้อยู่พี่ก็มี
เพิ่นว่าอยากให้อันตุ๊กตาผีออกพร้อมบ่เลยให้เฝ้าให้ค้าง
ครับ
เอาเฝ้าไว้
เอาเดี๋ยวเอาไฟมาจุดธูปนำโชคนำนะครับ
โอ้
หรือบ่ต้องจุดก็ได้มั้งบ่ติดบ่เป็นหยัง
จุดแล้ว
รับล่ะเอาบ่เป็นหยังครับเอาเลขหลวงปู่นี่เนาะครับเนาะครับ FC พี่เบิ่งเด้อครับ
บ่บ่ให้ฟังอีกเนี่ยอันตุ๊กตานี่เป็นจังได๋ก็ตุ๊กตานี่บ่แอม
ครับ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นพระอาจารย์เพิ่นทำพิธีแล้วก็เก็บมาครับเพราะว่าไปกวนชาวบ้าน
คนชาวบ้าน
ครับไปกวนชาวบ้านไปนั่งห้องไห้ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงคือเด็กน้อยไห้กลางคืนนะไปกวนเขา
ครับ
ค่ะ
ครับบัดที่เพิ่นก็เอามาใส่ไว้ในศาลเฮ็ดล็อกไว้ดวงวิญญาณไว้
เพิ่นก็เลยสะกดดวงวิญญาณไว้อยู่นี่
แม่นแม่นครับ
สะกดใส่ตุ๊กตานี่
ครับครับครับเป็นเด็กน้อย
บ่ให้ไปไส
ห้องไห้กลางคืนเพิ่นเบิ่ง
ชาวบ้านเขา
แสดงว่าเด็กน้อยนี่เฮียนคัก
ครับ
พระอาจารย์ก็เลยสะกดดวงวิญญาณใส่ตุ๊กตา
อยากกินนมว่าซั่น
กินนม
อยากกินนม
อ๋อตอนนี้อยากกินนมโอ้พี่น้องก็บ่จักว่าสิมามาจันเฮาซื้อนมมาอัน
ครับ ครับ
แม่นอยู่
ไหว้เพิ่นเด้
ครับเอามาถวายแล้วเขาเอาออกแน่
เนาะเพิ่นซื้อเสือมาใหม่นั่น
ครับ
เสือกับเข็มขัดมาถวาย
กินนมแน่นอนเด็กหน่อยเนาะ
ครับ
อ๋อเพราะว่า ตุ๊กตาผีตอนนี้อยู่กับปู่ค้ำคูณนะคะ
ค่ะ
ครับปู่ดำครับปู่ดำ
FC
ปูดำ
ปู่ดำค้ำ
ตุ๊กตาผี
ครับ
คูณนะคะ
แมนปูดำคำคูณ
อยู่กับปู
โอ้ปู่
ครับ
ดำคำพูนเด้อครับเด้อ
เอามาอยู่นำ
ครับ
พี่น้อง FC
แต่ขอจังๆ3 ตัวงวดนี้
ฮะ
แล้วสิจดตัวเลขใส่สมุดแคปหน้า
ครับเพิ่นอยากได้ นม
ค่ะ
จอ
ครับกับเสื้อผ้านะครับเพิ่นอยากได้นมกับเสื้อผ้า
อ๋อ เอานมเนาะ
ครับ
มาไหว้เพิ่นเนาะ
ว่าแอมพ่อหูประวัติเพิ่นบ่ตุ๊กตานี่
ตุ๊กตานี่เอามาแต่
มันเป็นวิญญาณจังไดมาจังไดบ่แอม
ตุ๊กตานี่เป็นวิญญาณเร่ร่อน
วิญญาณ
ครับ
อืม
เร่ร่อน
ครับเป็นวิญญาณเร่ร่อน ที่
อืม
บ่มีหม้องอยู่ กลางคืนมาก็ย่างไห้ไปนำทาง
อืม
แสดงว่าไทบ้านเพิ่นเจอแล้วเพิ่นรู้เพิ่นเว้าสู่หลวงตาฟัง
จั่งซี้ ครับ ครับ
มากกันยังให้ไปน้ำทาง
แม่นบ่
บัดทีนี้หลวงปู่เพิ่นก็เลย
นะครับ
ค่ะ
เอามาไว้จั่งซี้ล่ะครับ
เป็นตาย้านเนาะครับเนาะ
เฮ็ดให้เพิ่นอยู่เพิ่นเซาครับแล้วก็มาอยู่กับปู่ดำ
แสดงว่าไปกวนไทบ้านเนาะ
ครับ
หลวงตากะไทบ้านอยู่บ่ได้
ครับ
อาจ
ก็เลยมากราบหลวงตาว่าให้ช่วย
ครับ
ก็เลยให้เพิ่นมาอยู่วัด
ครับ
ล็อกไว้อยู่นี่เลยขังไว้อยู่วัดเลยบ่
ครับครับ ครับผม
อาจจะเป็นวิญญาณที่ว่าพ่อแม่เพิ่นบ่พร้อมจะมีเอาออกก็ได้เนาะ
ครับครับ
อ่ะไม่เชื่อ
อืม
ก็ให้มีโชคมีลาภจั่งสิปรับปรุงศาลใหม่
อย่าลบหลู่เด้อพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับให้
อืม
FC
มีจ๊ะๆจังๆก่อนตอนนี้ก็ยัง
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อันนั้นอยู่ครับ
พี่น้องอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ
โอ้ปู่เพิ่นมาขอแล้วงวดนี้
ครับมาขอแล้ว
สำหรับวันนี้มาขอ
เพิ่นได้เขียนที่ไปให้เพื่อ
ครับ
แล้วนะคะ
ว่า ญาติพี่น้องหรือว่าญาติโยม
ตัวเลขเนาะ
อะตัวเลขแคปเอาเลยครับ
มาเพิ่นอยากเห็นก็เบิ่งเอาจังซี่แม่นบ่บ่าวแอม
ครับ
อ๋อ
แคปหน้าจอไว้โลด
งวดก่อน 91เด้อครับผมท่านผู้ชมหางเดียวได้บ่าวแอมว่าเพิ่นเขียนไว้ให้หางเดียวจะโดดได้กวนที่ผ่านมางวดนี้ให้ทั้ง3ตัว2ตัวครับย่าน FC บ่พอซื้อปลาทูเนาะครับผมเนาะได้ให้3ตัวมานำครับผม
ครับ
654 654กับ41
อ่ะงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
654ตัดเลนครับกับ41ครับ FC
อย่าลืมงวดนี้นะคะ
มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทง 15ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก
นะคะ
FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ